ไปน้ำพญาลี่แล้วมันขับรถขอได้เอาตีนยุ้มเอาเนาะเบรกซอยเพิ่นเนาะ
ต้องขับรถไปเร็ว
ไปย่าน
มันเกินขับรถเร็ว
อ๋อแต่ แต่เจรีก็ขับรถชอบกระชาก
เออโอ้ยเอาตีนยุ้มเอานะมันสิมาเบรกซอยกูเห็นหยังเถอะโว้ บ่แม่นหยังดอกยางไอ้ล้อรถเพิ่นมันมันมัน เพิ่นมาให้ได้เปลี่ยนยางแม่มันสึกเลยย่าน
แตกแรงงานหมดแล้ว
ไปเร็วๆอะ แต่เพิ่นก็ก็ขับอันนั้นอยู่หรอกแต่ว่ามันมันเร็วแล้วมันจะฉาก
ใจ ผมมันก็ เป็นแค่ แรงงานของ นา แต่ผมคือหัวใจ
ไปไปไปนกมาชวนไปเซ้ย
ไอ้นกไปทำงานแล้วเหรอ
อยู่บ้าน เฮ็ดงานอยู่บ้าน
ลงมาเที่ยวนี่ก็มี